วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาดูบรรยากาศการทำกุ๊กจอยกันฮ่องกงโหมดเป็นยังไงก่อนอื่นแนะนำตัวเป็นทางการก่อนผมชื่อโจอี้ฮ่องกงโหมด <laughs> เดี๋ยวหลังจากเราเช็คสมาชิกครบแล้วนะครับเราก็จะออกเดินทางไปไหว้พระกันแล้วนะครับขาดอีกหนึ่งบ้านเท่านั้นเลยละ นะครับก็จะพาทุกท่านไปจุดๆหนึ่งนะครับซึ่งจะมีร้านอาหารเยอะเลย สามสิบสี่สิบ ร้านค้า drop ตรงนั้นเรียบร้อยนะครับท่านก็กระจายนะครับไปกินได้เลยอยากจะทานอะไรถ้าเรากรณีเรามาคนเดียวหรือมาสองคนนะครับสิ่งที่ต้องทำคืออะไรเราต้องยืนตรงนี้เวลาไหว้ ยืนแบบนี้ หรือยืนแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ยืนในลักษณะแบบนี้นะครับ นะไม่ใช่นะนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาเรามาพร้อมกันเราไหว้พร้อมกันดีกว่าเพราะความตั้งใจและความศรัทธาจะส่งเนี่ยแหละได้มากกว่าอีกอย่างนึงคือผมนำไหว้ สบตาท่านครับ ไหว้สามครั้ง นาโมฝัด ยืฝัดเหยายั่น ยืฝัดเหยาหยืน ในวันนี้นะครับเรามาขอบคุณท่านนะครับที่ที่เราขอลูกเมื่อครั้งก่อนนะครับวันนี้เราพาลูกเรา
คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ
เอามือที่เราไม่ถนัดลูบที่ท้องพระสังกัจจายสามรอบตามเข็มนาฬิกาก่อน ผมเรียกความโชคดีนะครับง่ายๆเลยเราไปเหยียบตรงนั้นลูบเป็นเลขแปดหนึ่งครั้งเป็นเลขฮวงจุ้ย เท่านั้นเอง ลูบครั้งเดียวพอนะครับใน YouTube เขาบอกว่าต้องลูบสามครั้งสิบครั้งถึงจะรวยไม่เกี่ยวกันพี่ผมถามหน่อยสมมติว่าสมมติคุณพี่ทำงานนะพี่ลูบครั้งเดียวผมไม่ทำงานผมลูบร้อยครั้งผมจะรวยกับพี่ไหมไม่มีทางนะครับดังนั้นทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเองอยู่ดีนะครับดังนั้นลูบครั้งเดียวพอ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาไหว้ฟ้าดินนะครับเพราะตามความเชื่อนะถ้าเกิดว่าเราไม่ไหว้ฟ้าดินนะครับเราจะขออะไรก็มีอุปสรรคนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน นะขอให้ฟ้าดินเปิดออกนะครับให้ไปกราบไหว้ปู่แชกงด้วยเถิด เสร็จเรียบร้อยคำนับสามครั้งครับ